อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปัง นามรูปปัจจยาสรายตนัง สรายตนะปัจจยาผัสโส ภาสปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานปัจจยาภโว ภวปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เอวเมตัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ อายังวุจติภิกขเวปฏิจจสมุปปาโท อวิชชายตเวอเสสวิราคนิโรธา สังขารนิโรโธ สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรโธ สรายตนะนิโรธาภัสสนิโรโธ ภัสสนิโรธาเวทนานิโรโธ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธ อุปาทานนิโรธาภวนิโรโธ ภวนิโรธาชาตินิโรโธ ชาตินิโรธาชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ เอวเมตัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Galaxy ของเราด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุข ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ สาธุ